ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ คอลัมน์ เสียงจากห้วงสำนึกสุรวิชช์ วีรวรรณมานำเสนอครับ ดีลลับของทักษิณกับธนาธร แม้ดูเหมือนพลังของทักษิณจะแผ่วเบาลงจนใครต่อใครตั้งคำถามเรื่องมนต์ขลังที่กำลังเสื่อมคลาย โดยเฉพาะการพ่ายแพ้ในจังหวัดที่ทักษิณทุ่มเทอย่างมากอย่างเชียงรายและศรีสะเกษ แต่พรรคเพื่อไทยก็ยังเป็นพรรคที่กวาดเก้าอี้นายกอบจ.ได้มากที่สุดในจังหวัดที่สมัครในนามพรรค และแม้ว่าพรรคส้มจะพ่ายแพ้อย่างย่อยยับแม้จะทุ่มพลังลงไปมาก แต่การเลือกตั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็ยังเป็นการสู้กันระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคส้มอยู่ดี อาจจะมีคนบอกว่า พรรคที่มาแรงก็คือพรรคภูมิใจไทยของเนวินชิดชอบ แต่ผมคิดว่า พรรคภูมิใจไทยนั้นยังไม่แรงพอที่จะขึ้นมาเป็นพรรคอันดับ 1-2 ได้ สถานะของพรรคยังคงเป็นพรรคระดับ 50-70 เสียงไม่มากไปกว่านั้น แม้เที่ยวนี้จะโค่นคนของพรรคเพื่อไทยไปหลายพื้นที่ก็ตาม แต่อย่างไรก็ตาม บทบาททางการเมืองนับแต่นี้ ก็จะอยู่ในมือของทักษิณชินวัตร ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและเนวินชิดชอบ การเมืองไทยยังเป็นการเมืองหุ่นกระบอกที่มีคนชักหุ่นอยู่เบื้องหลังด้วยฝีมือของนายโรง3คนนี้เหมือนเดิม ถามว่า ด้วยดีลทางการเมืองที่ทักษิณถืออยู่ในมือแลกกับการกลับประเทศไทยโดยไม่ติดคุก พรรคการเมืองขั้วรัฐบาลในขณะนี้จะจับมือกันอย่างนี้ตลอดไปเพื่อต้านทานพรรคส้มหรือไม่ เราก็อาจจะมีความเชื่อว่า ด้วยดีลพันธกิจนี้จะยังอยู่ต่อไปหากพรรคส้มยังคงเป็นอันตรายต่อระบอบและอุดมการณ์ของรัฐ แต่ผมเชื่อว่า สถานการณ์ตอนนี้ทักษิณอาจจะไม่ได้พอใจนักกับภารกิจที่ผูกมัด เพราะเขาไม่สามารถควบคุมพรรคร่วมรัฐบาลได้ ตราบที่มีอำนาจเหนือกว่ากำชับให้ต้องจับมือกันไปเพราะเราจะเห็นว่า พรรคภูมิใจไทยของเนวินนั้นมีความพยศอยู่เนืองๆไม่ได้ทำให้ภารกิจของรัฐบาลผสมเป็นไปอย่างราบรื่นนัก เพราะพรรคของเนวินก็เชื่อว่ายังไงทักษิณก็ตัดพรรคของเขาออกจากพรรคร่วมรัฐบาลไม่ได้ และโอกาสที่พรรคเพื่อไทยจะกลับมาเป็นพรรคที่กวาดเสียงข้างมากถล่มทลายเหมือนเก่านั้นไม่มีอีกแล้ว ยังไงการจัดตั้งรัฐบาลก็ต้องเป็นรัฐบาลผสมไม่มีวันที่พรรคเพื่อไทยจะได้ชัยชนะเด็ดขาดแบบที่ทักษิณทำได้ในอดีตอีกแล้ว แต่ถามว่า อำนาจเหนือที่กำกับทักษิณอยู่นั้น จะสามารถควบคุมให้ทักษิณยังอยู่ในดีลที่ตกลงกันได้ตลอดไปไหม ก็ไม่แน่เหมือนกันว่าวันหนึ่งทักษิณกับธนาธรจะไม่จับมือกัน ธนาธรเพิ่งจะมารับแบบเต็มปากกับสรยุทธสุทัศนจินดาว่า เขาไปพบกับทักษิณเมื่อเดือนกรกฎาคม 2566 ที่ฮ่องกง มาก่อนที่ทักษิณจะบินกลับมาเมืองไทย สรยุทธถามว่า ไม่ได้ไปต่อรองอะไรเลยหรือตอนนั้นจะตั้งรัฐบาลร่วมกัน ธนาธรปฏิเสธว่า ผมจะไปต่อรองอะไรผมไม่มีตำแหน่งทางการเมืองผมไปต่อรองก็ถูกยุบพรรคสิผมจะไปต่อรองอะไร แน่นอนว่า ทั้งธนาธรและทักษิณต้องพูดอย่างนี้ เพราะทั้งสองคนไม่ได้มีตำแหน่งอะไรในพรรคและมีข้อจำกัดทางกฎหมาย แต่ในที่ลับเป็นไปได้จริงๆหรือที่ทั้งสองจะไม่พูดเรื่องการเมือง เมื่อทั้งสองคนพบกันในห้วงเวลาที่มีความพยายามจะจับมือกันตั้งรัฐบาลของทั้งสองพรรค ที่ทั้งทักษิณและธนาธรมีสถานะเป็นเจ้าของพรรคตัวจริง ถ้าไม่พูดเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลก็เป็นเรื่องโกหกอย่างแน่นอน ถ้าจำกันได้ ทักษิณเคยกล่าวไว้ในการพบกันครั้งนั้น เขาได้พูดกับธนาธรว่า อย่าไปพยายามรื้อโครงสร้างมากเกินไป ถ้าเราแก้ปัญหาด้วยหลักการและเอาบ้านเมืองให้อยู่ได้มันจะดีที่สุด คิดถึงสิ่งที่มีอยู่สิ่งที่ประชาชนคนไทยเคารพนับถือซึ่งเป็นโครงสร้างสำคัญของสถาบันเราเราต้องจรรโลงอย่างเดียว ผมไม่ได้บอกว่านายธนาธรหรือพรรคก้าวไกลจะไม่จงรักภักดี แต่ต้องมีวิธีการที่ยึดหลักให้ถูกต้องของบ้านเมืองอย่าไปมุ่งหาเสียงบางทีหยุดโฆษณามันอันตรายกว่าความตั้งใจที่จะทำแน่นอน สิ่งที่ทักษิณพูดกับธนาธรที่ฮ่องกงก็คือ เรื่องการท้าทายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นั่นเอง และเป็นการยืนยันว่าทั้งสองพูดกันเรื่องการเมืองแม้ทั้งสองจะไม่มีอำนาจอย่างเป็นทางการในพรรคก็ตาม เชื่อว่า ตอนนั้นทักษิณน่าจะบอกให้ธนาธรรู้ว่าอย่างไรเสียเขาก็จะตั้งรัฐบาลกับพรรคของธนาธรไม่ได้ เพราะความพยายามในการรื้อโครงสร้างของพรรคส้มนั้นไม่มีวันที่จะได้รับเสียงสนับสนุนจากสวในตอนนั้น และยังไงเสียพรรคของธนาธรก็จะต้องเป็นฝ่ายค้าน ตอนที่ธนาธรเจอกับทักษิณนั้น การโหวตนายกของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้ล้มเหลวไปแล้ว พรรคของทักษิณหันมาจับมือกับพรรคที่ร่วมรัฐบาลกันในเวลานี้ พวกนักอุดมคติที่แบกพรรคส้มฝันจะเห็นพรรคก้าวไกลจับมือกับพรรคเพื่อไทยเพื่อจัดตั้งรัฐบาล ก็พากันโจมตีพรรคเพื่อไทยว่าตระบัดสัตย์ข้ามขั้ว โดยไม่ยอมรับความจริงว่า สิ่งที่พวกเขาอยากเห็นไม่อาจจะเป็นไปได้เลย เพราะเสียงส่วนใหญ่ของสวไม่เอาด้วย ทางเลือกเดียวกับพรรคเพื่อไทยคือต้องจับมือกับพรรคร่วมรัฐบาลในเวลานี้เท่านั้น เรื่องตระบัดสัตย์ข้ามขั้วจนถึงวันนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่อินฟลูปัญญาชนที่แบกส้ม ยังใช้เป็นวาทกรรมในการโจมตีทักษิณและพรรคเพื่อไทยว่า ละทิ้งความหวังที่พวกเขาจะเห็นสองพรรคซึ่งเรียกว่าฝ่ายประชาธิปไตยจับมือกันจัดตั้งรัฐบาล พวกเขาเสียดายโอกาสฝันสลายและโกรธทักษิณและพรรคเพื่อไทยมาก แต่ถามว่า โอกาสที่พรรคส้มของธนาธรและทักษิณจะจับมือกันในอนาคตมีความเป็นไปได้ไหม ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้นะ เราไม่รู้หรอกว่าความเชื่อว่าทักษิณมีดีลที่จะต้านทานพรรคส้ม ไม่ให้ได้อำนาจรัฐนั้น เป็นพันธกิจที่จะผูกมัดตัวเขาตลอดไปไหม และเชื่อว่าการพบกันระหว่างทักษิณและธนาธร จะต้องให้ความหวังที่เป็นไปได้ที่ทั้งสองพรรคจะจับมือกันจัดตั้งรัฐบาล เพราะการเมืองข้างหน้านี้มีแต่สองพรรคนี้เท่านั้นที่จะแย่งชิงอันดับหนึ่งกับอันดับสอง ไม่มีประตูสำหรับฝ่ายอนุรักษ์นิยมและพรรคอื่นเลย แม้เชื่อว่า ทักษิณมีดีลกับชนชั้นนำเพื่อสกัดกั้นพรรคส้ม แต่วันนี้ก็ต้องยอมรับว่า ทักษิณมีดีลกับธนาธรที่ทั้งสองได้พบปะพูดคุยกันที่ฮ่องกง ซึ่งปรากฏข้อเท็จจริงว่าพูดคุยกันอย่างลึกซึ้งอย่างที่ทักษิณเปิดเผยออกมาว่า มีการพูดถึงสิ่งที่คนไทยเคารพนับถือซึ่งเป็นโครงสร้างสำคัญของสถาบัน พร้อมกับเตือนว่าอย่ารื้อโครงสร้างมากเกินไป แน่นอนว่า ด้วยคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญจะทำให้พรรคส้มต้องหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงการแก้ไขหรือยกเลิกมาตรา 112 เพราะศาลชี้แล้วว่ามีเจตนาซอกกร่อนบ่อนทำลายที่อาจนำไปสู่การล้มล้างการปกครองได้ในที่สุด แล้วอย่าลืมว่าวันนี้ ทักษิณกำลังมีอำนาจมาก ถ้าเขาถอดชนักปักหลังออกไปได้หมดก็ไม่แน่เหมือนกันว่าวันหนึ่งเขาจะละทิ้งดีลที่ทำกับชนชั้นนำไว้แล้วหันไปจับมือกับพรรคส้มจัดตั้งรัฐบาลโดยอาณัติจากประชาชน ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty.